สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราจะมารวบรวมสรุปนะครับชุดตัวเลขที่ลงไปนะครับกับสูตรที่ลงไปเป็นชุดตัวเลขสองตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองห้าหกห้า จะมารวบรวมสรุปให้ดูนะครับ กับภาพรวมทั้งหมด ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นชุดสรุปนะครับจะไม่มีสูตรมาบอกนะครับ ก็เป็นสูตรที่ลงไปนะครับ กับชุดตัวเลขนะครับสองตัวล่าง เดี๋ยวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวเลขที่ลงไว้นะครับใน งวดนี้นะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรสองตัวล่าง หลักสิบก็จะมีอยู่นะครับที่ลงไว้ทั้งหมดก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสูตรนะครับ หลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่น สามสูตรนะครับที่ลงคลิปล่าสุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย ตัวเลขนะครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นสามสูตร ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หกแปดนะครับ หกแปด แปดเก้า แล้วก็เก้าศูนย์ สูตรเลขเด่นนะครับสองตัวล่างนะครับเด่นล่างสามสูตรที่ลงไปคลิปล่าสุดนะครับจับคู่ก็ ลองพิจารณาดูนะครับดูว่าจะมีคู่ไหนนะครับที่ตรงในชุดสรุปนะครับ เรามาพิจารณาหลัก สิบก่อนนะครับ หลักสิบ อันนี้ลงเป็นคู่ชุดนะครับ สองสูตรเทียบชนชนกันที่ห้ากับแปดนะครับอันนี้ก็ลงเป็นคู่ชุด สองสูตรเทียบชนชนกันหนึ่งกับเจ็ดนะครับอันนี้ลงเป็นคู่ชุดกับสูตรนี้นะครับหลักหน่วยชนกันที่สองกับสาม สูตรนี้ก็ลงคู่ชุดกับหก แปดนะครับใครที่ได้ดูนะครับชอบคู่ไหนก็ เลือกพิจารณาดูนะครับหรือใครยังเลือกไม่ถูกนะครับตัวเลขเยอะก็มาดูชุดสรุปนะครับ แล้วก็นี่ก็ลงเป็นคู่ชุดนะครับชนกันที่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับสูตรนี้ ส่วนตัวผมก็จะยึดเอา ในชุดสรุปนะครับ ถ้าสรุปผิดก็คือผิดนะครับก็ถือว่าผิดนะครับถ้าสรุปเข้าก็ถือว่าถูกนะครับก็ถือว่าเข้าผมจะยึด เอาตามที่ผมสรุปนะครับส่วนถ้ามีสูตรไหนเข้านะครับถ้าสรุปผิดถ้ามีสูตรไหนเข้าเราก็เอาสูตรนั้นมาพิจารณาต่อในงวดต่อไปนะครับ แต่ จะยึดเอาตามที่สรุปนะครับผิดถูกนะครับ หลักสิบนะครับเรามาพิจารณาหลักสิบนะครับในงวดนี้เรามาดูเลขศูนย์ก่อนนะครับเลขศูนย์จะมีอยู่กี่สูตรเทียบชนทั้งหมดนะครับ เลขศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเลขศูนย์จะมีอยู่สี่สูตรนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เลขหนึ่งจะมีอยู่ห้าสูตร เลขสองนะครับเลขสอง หนึ่ง สองสูตรนะครับเลขสอง เลขสามนะครับเรามาดูเลขสาม เลขสามไม่มีนะครับในหลักสิบ เลขสี่นะครับเลขสี่ก็จะมี หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามสูตรนะครับเลขสี่ เลขห้า เลขห้านะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเลขห้าก็มีอยู่สามสูตรนะครับเลขหกนะครับมีหนึ่ง สอง สองสูตร เลขเจ็ดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะครับเลขเจ็ด เลขแปดมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันนะครับ เลข เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เลขเก้าก็มีอยู่สี่สูตรนะครับ <coughs> ก็จะเลือกมาตามนี้นะครับหลักสิบนะครับ หลักสิบ คิดว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับหลักสิบผมจะเลือกมาที่ เลขศูนย์นะครับตัวแรก แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ และก็ เลข แปดนะครับ ระหว่างเจ็ดกับแปดนี่ก็เท่ากันนะครับ ถ้าใครหรือว่าเก้าก็สูสีนะครับถ้าใครชอบเจ็ดก็เลือกเจ็ดนะครับผม อาจจะเลือกผิดก็ได้นะครับผมเลือกเลขเก้านะครับ ในหลักสิบนะครับงวดนี้จะไม่เน้น คู่คี่เท่าไหร่นะครับจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับจะเลือกมาทั้ง เลขคู่เลขคี่นะครับงวดนี้ หลักสิบนะครับเลือกมาศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ส่วนหลักหน่วยนะครับเรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วย ลงเป็นคู่สูตรเทียบชนนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่สาม สี่ หกนะครับอันนี้ชนกันสองกับสามอันนี้ชนกันที่หกกับแปดแล้วก็ สองตัว ปักหลักหน่วยนะครับ เลขศูนย์ในหลักหน่วยนะครับมีหนึ่ง สองนะครับมีสองสูตรนะครับ เลขหนึ่งมีหนึ่ง สอง สองสูตรนะครับ เลขสามเลขสองนะครับเลขสองมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเลขสองมีสี่สูตร เลขสามมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่สูตรเหมือนกัน เลขห้ามีหนึ่ง สอง สามนะครับเลขห้ามีสามสูตร เลขหกมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เลขหกจะมี หกสูตรนะครับที่ได้เลขหกจากทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับ เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมีหนึ่ง สองนะครับเลขเจ็ดมีสอง เลขแปดมี หนึ่ง สอง สามนะครับเลขแปดมีสามสูตร เลขเก้า เลขเก้ามี หนึ่งนะครับมีหนึ่งนะครับเลขเก้ามีหนึ่งนะครับในหลักหน่วย ผมจะเลือกมานะครับในหลักหน่วยนะครับเลขสองนะครับที่มีอยู่สี่สูตร เลขศูนย์เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีสองเลขศูนย์มีสาม เลขศูนย์ก็มีสองนะครับ เลขสองจะมีอยู่สี่สูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเลขสองนะครับ อันนี้ชุดเต็มก่อนนะครับชุดเต็มก่อนนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ แล้วก็เลขสามนะครับความน่าจะเป็นนะครับเลขสาม แล้วก็เลขหกนะครับ เลขหกนี่เด่นที่สุดนะครับถ้าเอาตามสูตรนะครับจากทั้งหมด เจ็ดสูตรที่ลงนะครับมีได้เลขหกถึงหกสูตรนะครับถ้ามาตามสูตรนะครับถ้ามาตามตัวตัวชนนะครับก็คือเลขหกเด่นที่สุดในหลักหน่วยนะครับ ตัวที่สี่นะครับผมเลือกเลขแปดนะครับ เลขแปดในนี้มีอยู่สามสูตรแล้วทำไมเลือกเลขแปดนะครับก็เพราะว่าที่เหลืออีกสองสูตรนะครับมีเลขแปดทั้งสองสูตรที่ไม่ได้ลงนะครับและก็ ในสูตรเลขเด่นนะครับก็มีเลขแปดอยู่สองสูตรนะครับชนกันนะครับสองสูตรฉะนั้นคิดว่าเลขแปดนะก็มีโอกาสนะครับงวดนี้ ก็ให้เด่นไว้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขแปดนะครับ เราได้นะครับชุดเต็มนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตัดนะครับจากแต้มรวมเอานะครับ หลักสิบนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้าหลักหลักหน่วยสอง สาม หก แปดนะครับ หลัก สิบนะครับประกอบไปด้วยเลขศูนย์ หนึ่ง เลขแปด เลขเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับที่เลือกมามีเลขสอง เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับอ้าว ตาลายนะครับเขียนคนละบรรทัดนะครับ เรามาจับคู่นะครับจับคู่ดู หลักสิบนะครับ ตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ชุดเต็มนะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หลักสิบนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หลักหน่วยสอง สาม หก แปดนะครับเอามาใส่นะครับ สอง สาม หก แปด สอง สาม หก แปด สาม หก แปด ทั้งหมดนะครับชุดเต็มนะครับสิบหกคู่ชุดนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ทีนี้เรามาคัดจากแต้มรวมดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจในสูตรแต้มรวมก็ เลือกเอาคู่ที่เราชอบนะครับ เพราะว่าที่เลือกมา แต่ละ หลักนี้ก็คิดว่าเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นประจำแต่ละหลักนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าเรามาตัดตามแต้มรวมนะครับแต้มรวมงวดนี้นะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม แต้มรวมสองตัวล่างนะครับ อันนี้แต้มสองนะครับไม่มีนะครับแต้มสาม มีนะครับศูนย์ สาม แต้มหกไม่มีนะครับแต้มแปดไม่มีนะครับ แต้มสามนะครับหนึ่ง สองนะครับแต้มสาม หนึ่ง สามแต้มสี่นะครับ หนึ่ง หกแต้มเจ็ดนะครับหนึ่ง แปดแต้มเก้าไม่มีนะครับ แต้มศูนย์นะครับแปด สอง แต้มหนึ่งนะครับแปด สาม แต้มสี่นะครับแปด หก แต้มหกไม่มีนะครับแต้มหนึ่งนะครับเก้า สอง เก้า สองออกไปแล้วนะครับงวดที่แล้ว แล้วก็แต้มสองนะครับเก้า สามไม่มีนะครับ แต้มห้าไม่มีนะครับแต้มเจ็ดนะครับเก้า แปดแต้มเจ็ดนะครับมีนะครับ ที่ตรงแต้มรวมนะครับงวดนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าคู่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับเก้าคู่ เดี๋ยวผมคัดออกมาให้นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ชุดที่ตรงแต้มรวมนะครับคู่ที่ตรงแต้มรวมแถวเลขศูนย์ก็จะมีคู่ อ้าว หยิบปากกาผิดนะครับศูนย์ สามนะครับ ก็จะมีศูนย์ สามนะครับ คู่เดียวนะครับที่ตรงแต้มรวมนะครับ แถวเลขหนึ่งนะครับก็จะมีคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แถวเลขแปดนะครับแปด สองนะครับที่ตรงแต้ม แปด สาม แปด หก แถวเลขเก้า เก้า สอง เก้า สองนี้ออกแล้วนะครับตัดก็ได้นะครับ แล้วก็เก้า แปด นะครับอันนี้ที่ตรงแต้มรวมนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าคู่ ตัดคู่นี้ออกนะครับก็ได้นะครับเก้า สองคิดว่าไม่น่าจะมามาซ้ำนะครับเก้า สองก็จะเหลืออยู่ แปดคู่นะครับ ถ้าในแปดคู่นะครับถ้า ผมจะแยกคู่เด่นคู่รองให้แล้วกันนะครับผม คู่เด่นนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ในหลักสิบนะครับในหลักสิบตัวที่เด่นที่สุดนะครับ คิดว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับ คิดว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวรอง ตัวรองส่วนตัวแล้วก็ชอบเลขเก้านะครับชอบเลขเก้านะครับตัวรองนะครับ ที่เหลือใครชอบก็เหมือนกันนะครับเด่นเหมือนกัน แล้วก็ หลักหน่วยตัวที่เด่นที่สุดตามสูตรก็คือเลขหกนะครับ เลขหกเพราะว่า มีหกสูตรนะครับที่ได้เลขหกจากทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับตัวรองก็จะเป็นเลขแปดนะครับเป็นเลขแปดเลขสองเลขสามก็ลองลองนะครับก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคัดออกมานะครับจากแต้มรวมนะครับ ถ้าในนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ตัดนะครับคิดว่านะครับ คงคงไม่มาซ้ำนะครับแปดคู่ ก็ คู่เด่นนะครับคัดออกมาเป็นคู่เด่นให้แล้วกันนะครับผม จากแปดคู่นี้ คู่เด่น คู่เด่นนะครับคู่เด่นความน่าจะเป็นนะครับตามสูตร ก็จะเป็นนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก แปด สาม แปด หก แล้วก็ เก้า แปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับคู่เด่นนะครับห้าคู่นะครับงวดนี้ คู่รองที่เหลือก็คือคู่รองนะครับคู่เด่น คู่เด่นนะครับที่เลือกมาหนึ่ง สอง หนึ่ง หก แปด สาม แปด หก เก้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ที่เหลือก็คือคู่รองนะครับ คู่รองก็ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม แปด สอง คิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะมาซ้ำนะครับกันที่ศูนย์ แปดนะครับคู่รอง เพราะว่าเลขศูนย์ก็เด่นนะครับเลขศูนย์ก็เด่นนะครับในหลักหน่วยในหลักสิบนะครับ ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรเหมือนกันนะครับเลขเลขศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์มาก็คิดว่า ศูนย์แปดนะครับมีความน่าสนใจเพราะว่าที่ตัวอื่นก็มาหมดแล้วนะครับเหลือศูนย์แปดกับศูนย์สี่นะครับที่ยังที่ยังไม่ออกนะครับที่ยังไม่มานะครับคิดว่าถ้าศูนย์มาก็ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์แปดนะครับที่น่าสนใจนะครับ ศูนย์หก ศูนย์หกนี่ก็งวดที่แล้วก็ เล็งไว้อย่าง อย่างจังเลยนะครับงวดที่แล้วไม่มานะครับเลขบนงวดที่แล้วมาศูนย์เจ็ดนะครับ งวดนี้ก็ถ้าศูนย์มาก็ถ้าใครชอบศูนย์นะครับก็ แถวเลขศูนย์นะครับ ที่เข้าแต้มก็คือศูนย์สามนะครับที่เข้าแต้ม ใครชอบเลขหนึ่งก็แถวเลขหนึ่งนะครับถ้าไม่เอาตามตามแต้มรวมนะครับชอบตัวไหนก็ พิจารณากันเอานะครับแถวเลขแปดนะครับก็แปด สอง แปด สาม แปด หก แปด แปดนะครับแถวเลขเก้าก็เก้า สองอาจจะตัดนะครับก็เหลือเก้า สาม เก้า หก เก้า แปด นะครับเก้า หกก็ออกไป ไม่นานนะครับ ตัวที่น่าสนใจในแถวเลขเก้าก็จะเป็นเก้า แปดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปนะครับถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับอันนี้ชุดสรุปนะครับสองตัวล่างนะครับก็ตามนี้นะครับคิดว่าในในนี้แถวตัวที่เด่นที่สุดนะครับ หรือว่าเอาเป็นความชอบส่วนตัวผมนะครับ ก็จะมีนะครับที่ชอบชอบเลยนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง หกนะครับแล้วก็ แปด สาม เก้า แปดนะครับสี่คู่นะครับที่เด่นๆนะครับแปด หกนี้ก็สวยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ แต่คู่เด่นถ้าส่วนตัวผมก็จัดไว้หมดนะครับ ตัวเด่นตัวรองชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับกันศูนย์แปดก็ได้นะครับศูนย์แปดก็ ก็กันไว้แล้วนะครับส่วนตัวผมนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นก็เอาตามสูตรแล้วกันนะครับคิดว่าหลักสิบนี่น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ หลัก หน่วยก็เป็นเลขหกนะครับจะมาคู่กันหรือไม่นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็ เลขเด่นนะครับ เด่นไปที่เลข หนึ่งนะครับ แล้วก็เลขหกนะครับสองตัวนะครับจะมาไหม อันนี้เป็นตัวที่เด่นนะครับหนึ่งนี่เด่นในหลักสิบนะครับหกนี่เด่นในหลักหน่วย ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับชุดสรุปสองตัวล่างนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปนะครับถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะครับเอาแค่พอขำๆนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับติดไว้ใบสองใบนะครับพอได้ ได้ลุ้นนะครับสนุกสนุกจะไปอะไรมากมายนะครับถ้ามันผิดพลาดมาเราก็ เอาแค่ว่าไม่เจ็บตัวนะครับ ก็ลองไปพิจารณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาแค่พอได้ลุ้นนะครับผม ใครชอบคู่ไหนก็เลือกดูนะครับมันจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ส่วนตัวก็ ติดติดไว้นะครับพอได้ลุ้นนะครับผมผมก็ ติดไว้ทุกตัวตัวเด่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปบนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับสำหรับชุดสรุปล่างก็ตามนี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกับในชุดสรุปบนนะครับต่อไปครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ